สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่หนิงจิดาภาเจตนิพิษอาภา นักพัฒนาการกีฬาชำนาญการพิเศษ ผู้อำนวยการกลุ่มนันทนาการสัมพันธ์ สำนักนันทนาการกรมพละศึกษาค่ะ
ครับผมแบงค์นะครับณัฐพงษ์ชัยวัฒน์สิทธิกุลครับนักพัฒนาการกีฬาปฏิบัติการครับกลุ่มนันทนาการสัมพันธ์สำนักนันทนาการกรมพละศึกษาครับพบกับรายการนันทนาการสร้างสรรค์กิจกรรมสร้างสุ
กิจกรรมสร้างสุ
ข
ข วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านไปพบกับกิจกรรมนันทนาการอีกประเภทหนึ่งนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมการร้องเพลงและดนตรีค่ะ ซึ่งกิจกรรมประเภทนี้ก็จะเป็นกิจกรรมหนึ่งใน 11 ประเภทของกิจกรรมนันทนาการกรมพละศึกษาค่ะ
ครับผม ก่อนอื่นนะครับเรามารู้จักกับความหมายกันก่อนนะครับการร้องเพลงและดนตรีนะครับเป็นกิจกรรมนันทนาการที่เกี่ยวข้องกับการใช้เสียงทั้งเสียงจากการเล่นดนตรีนะครับทั้งเสียงจากการร้องเพลงที่แสดงออกอย่างมีจังหวะนะครับและระดับที่แตกต่างกันไปนะครับเป็นการสื่อสารและถ่ายทอดความรู้สึกต่างๆนะครับของผู้เล่นและผู้ร้องนะครับก่อให้เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินผ่อนคลายความตึงเครียดและทั้งผู้เล่นและผู้ฟังนะครับพี่หนิงครับ
ค่ะ ค่ะ
รวมถึงแสดงให้เห็นความเป็นมาของบุคคลและเชื้อชาติความมีอารยธรรมความแตกต่างของชนชาติต่างๆอีกด้วยนะครับ
ค่ะตัวอย่างกิจกรรมของการร้องเพลงและดนตรีนะคะก็จะมีหนึ่งก็คือการร้องเพลงค่ะก็การร้องเพลงนี้นะคะก็มันจะเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งด้วยเพราะว่าจะทำให้ปอดของเราแข็งแรงค่ะนอกเหนือจากการที่เราจะมีปอดที่แข็งแรงจากการร้องเพลงแล้วนะคะเราก็จะ เกิดสมาธิจากการร้องเพลงที่สำคัญนะคะการร้องเพลงทำให้เราเนี่ย หลั่งสารแห่งความสุขหรือสารเอนโดรฟินออกมาด้วยค่ะน้องแบงค์
ครับผม
แล้วการร้องเพลงหากเราจะแบ่งประเภทของการร้องเพลงเนี่ยสมัยนี้การร้องเพลงเนี่ยมีหลากหลายไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงร่วมกับวงดนตรีก็คือการที่เราขึ้นไปร้องเพลงร่วมกับนักดนตรีเลยหรือจะเป็นการร้องคาราโอเกะ
ครับ
การร้องคาราโอเกะนี่ก็จะเป็นกิจกรรมที่เราทำได้ทุกเพศทุกวัยหรือการร้องเพลงแบบสุดท้ายที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือการร้องเพลงด้วยแอปพลิเคชันสำหรับการร้องเพลงโดยตรงยุคสมัยนี้เทคโนโลยีเข้ามามากนะคะก็ทำให้มีแอปพลิเคชันที่เกี่ยวข้องกับการร้องเพลงก็จะทำให้เราเนี่ยร้องเพลงได้โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายก็นี่ก็คือเรื่องของการร้องเพลงค่ะ
ครับผม
2. การเล่นดนตรีเป็นการฝึกทักษะทางร่างกายในหลายด้านแล้วแต่ชนิดของดนตรีค่ะ เช่นหากเราจะเล่นดนตรีที่เป็นเครื่องเป่าเราจะได้การฝึกระบบการหายใจเป็นต้นนะคะ การบรรเลงดนตรีเนี่ยต้องใช้การฝึกซ้อมมากทำให้เราได้ฝึกสมาธิไปโดยปริยายพูดถึงการเล่นดนตรีนะคะนอกจากจะเป็นการทำให้มีทักษะทางร่างกายแล้วยังจะช่วยในเรื่องการหด ตัวของกล้ามเนื้อมีการเคลื่อนไหว ของข้อรวมทั้งการเหยียดยืดนิ้วมือด้วยค่ะ เครื่องดนตรีก็จะมีหลากหลายประเภท ทั้งดีดสีตีเป่า แต่ละประเภทจะมีความยากง่ายต่างกันไปค่ะ เราสามารถที่จะเลือกเล่นดนตรีในแบบที่เราชอบและเหมาะสมกับความสามารถของตัวเราได้ค่ะ ตัวอย่างเช่น เครื่องดนตรีไทย จะมีฉิ่ง ฉาบ กรับ ขิม ระนาด ซออู้ ซอด้วง ซอสามสาย จะเข้ ฆ้องวง ฆ้อง โหม่ง กลองแขก ขลุ่ย ปี่ ตะโพน เป็นต้น เครื่องดนตรีพื้นบ้านเช่น แคน สะล้อ ซึง พิณอีสาน โปงลาง เครื่องดนตรีสากลและดนตรีคลาสสิก เช่น กีตาร์โปร่ง กีตาร์ไฟฟ้า กีตาร์คลาสสิก อูคูเลเล่ กลองชุด เปียโน คีย์บอร์ด กีตาร์เบส ไวโอลิน แซกโซโฟน ทรัมเป็ต ฟลุต แทมบูรีน
นอกจากนั้นนะครับยังมีตัวอย่างกิจกรรมการร้องเพลงและดนตรีอีกนะครับได้แก่ครับข้อ3นะครับการฟังเพลงครับสำหรับคนที่ไม่มีทักษะในการเล่นดนตรีมากนักนะครับและอาจจะไม่ชอบการร้องเพลงการฟังเพลงนะครับเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆนะครับสำหรับการทำกิจกรรมนันทนาการด้านดนตรีนะครับเพราะการฟังเพลงนะครับสามารถช่วยผ่อนคลายความเครียดนะครับความเหงาและช่วยระบายอารมณ์ได้นะครับโดยจุดประสงค์ของการฟังเพลงนะครับมีหลากหลายมากมายนะครับเช่น ฟังเพื่อผ่อนคลายนะครับอาจจะเป็นดนตรีบรรเลงตามแนวที่ชอบหรือเป็นดนตรีช้าๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีเสียงธรรมชาตินะครับเช่นเสียงน้ำไหลเสียงนกร้องนะครับตามน้ำตกอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ
สองนะครับเป็นฟังเพื่อความสนุกสนาน
อืม
ควรเลือกเพลงที่มีจังหวะกระชับมีเนื้อร้องประกอบที่มีความหมายไปทางสนุกสนานนะครับและอาจจะเป็นเพลงเต้นรำนะครับ แล้วต่อมานะครับฟังเพื่อทำความเข้าใจกับเนื้อร้องทำนองเช่นบทเพลงที่ใช้ประกอบการสอนทางศาสนานะครับบทเพลงที่มีเนื้อหาสื่อให้เข้าใจปรัชญาของชีวิตนะครับทำให้เกิดสมาธิและรู้จักการปล่อยวางนะครับ 4ครับการแต่งเพลงครับการแต่งเพลงนะครับจะเป็นทักษะที่ไม่ได้มีกันทุกคนนะครับแต่ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์ทางด้านดนตรีที่ช่วยปลดปล่อยจินตนาการนะครับและความรู้สึกของผู้ทำกิจกรรมครับ แล้วพี่หนิงล่ะครับชื่นชอบหรือทำกิจกรรมการร้องเพลงและดนตรีประเภทไหนครับพี่หนิงครับ
น้องแบงค์น้องแบงค์ลองทายดูสิคะว่าพี่อะชอบแบบไหนยังไง
ถ้าให้ผมทายนะครับสำหรับพี่หนิงนะครับสวยๆแบบนี้ต้องชอบฟังเพลงแน่นอนครับ
น้องแบงค์ฟังเพลงเหรอถูกต้องแล้วครับ
เป็นไงผมกะไว้แล้วผมเดาใจหัวหน้าผมได้อยู่แล้วครับ
อืม เพราะว่าพี่หนิงอะชอบฟังเพลงมากๆเลยค่ะน้องแบงค์
ครับผม
ฟัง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 เพลง เพื่อที่จะมาฝึกร้องเพลงให้ถูก
คือสองข้อเลยทั้งฟังทั้งร้องเลย
<chuckles> ค่ะแต่ความจริงค่อนไปทางร้องเพลงมากกว่าค่ะน้องแบงค์
ครับผม
พี่หนิงก็ชอบร้องเพลงมากนะคะ แล้วน้องแบงค์ล่ะคะน้องแบงค์ชื่นชอบหรือทำกิจกรรมการร้องเพลงและดนตรีประเภทไหนเอ่ย
ครับส่วนตัวผมนะครับก็ชื่นชอบการเล่นดนตรีนะครับเพราะว่าเราได้ใช้จินตนาการใช้อารมณ์ความรู้สึกนะครับเล่นไปกับมันนะครับเพราะว่าการเล่นดนตรีเนี่ยเราจะฟังเพลงอย่างเดียวไม่ได้เราต้องมาคิดแล้วก็ใช้มือใช้อวัยวะของเราในส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ประกอบกิจกรรมให้มัน smooth กัน
อื
ต้องใช้สมาธิอย่างมากนะครับ
ม ค่ะ
ครับผมอันนี้น่าจะวัยรุ่นนะครับวัยรุ่นหรือว่าสูงอายุน่าจะชอบมากนะครับเพราะว่ามันได้คิดด้วยได้อะไรด้วยนะครับพี่หนิงครับ
ค่ะกิจกรรมการร้องเพลงและดนตรีเนี่ยมีประโยชน์เป็นอย่างมากเลยนะคะน้องแบงค์
ใช่ครับพี่หนิงครับเดี๋ยวผมจะบอกถึงประโยชน์ของกิจกรรมการร้องเพลงและดนตรีให้ฟังกันนะครับ
ค่ะ
ข้อ1ครับ ทำให้ผ่อนคลายนะครับจรรโลงใจนะครับลดความเครียดช่วยปลดปล่อยอารมณ์เศร้าหรือหดหู่นะครับ ข้อ2ครับ เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินกระชุ่มกระชวยครับผมข้อ3ครับ ใช้ในการสื่อสารหรือถ่ายทอดความรู้สึกของอารมณ์นะครับ ข้อ4ครับเป็นการบริหารกล้ามเนื้อนะครับสำหรับการเล่นดนตรีนะครับหรือว่าการบริหารปอดนะครับสำหรับการร้องเพลงครับผมส่วนข้อ5ครับเป็นกิจกรรมที่สามารถสร้างความสัมพันธ์อันดีให้กับตัวเองหรือว่ากับบุคคลอื่นหรือว่าสังคมนั้นๆด้วยนะครับพี่หนิงครับ
ค่ะ
สำหรับท่านใดสนใจกิจกรรมนันทนาการนะครับประเภทการร้องเพลงและดนตรีนะครับหรือกิจกรรมนันทนาการประเภทอื่นๆนะครับทางกรมพละศึกษาของเรานะครับก็มีศูนย์นันทนาการนะครับที่คอยให้บริการกิจกรรมนันทนาการแบบฟรีๆนะครับเพื่อสนับสนุนให้เด็กเยาวชนและประชาชนนะครับได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เป็นการเสริมสร้างทักษะบุคลิกภาพเพิ่มพูนประสบการณ์ให้กับผู้เข้าเรียนซึ่งศูนย์นันทนาการกรมพละศึกษานะครับตั้งอยู่บริเวณประตู 14 สนามศุภชลาศัยกรุงเทพมหานครเปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลา 17 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกานะครับและปิดให้บริการในวันหยุดราชการ ภายในศูนย์นันทนาการกรมพละศึกษานะครับมีกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจเช่น การเรียนดนตรีไทยดนตรีสากลกิจกรรมร้องเพลงและกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายนะครับหากท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่ Facebook ศูนย์นันทนาการกรมพละศึกษา
และตอนต่อไปนะคะเราจะพาไปพบกับกิจกรรมนันทนาการประเภทใดนั้นต้องรอติดตามรับชมกันนะคะพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ บ๊ายบายจุกรูจุกรู